สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับคลิปนี้เป็น คลิปจากทางทีมงานกำลังเดินทางในถนนพระราม3นะครับ นี่คือ BRT นะครับที่แพลนกล้องให้ดูนะครับบรรยากาศของการเดินทางที่กรุงเทพมหานครวันนี้นะครับโดย น้องทีมงานนะครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศ ถนนสวยๆแล้วก็จะข้ามสะพานกรุงเทพด้วยนะครับ ดูวิวนะครับ ในเส้นทางเส้นนี้แต่ก่อนแอดมินก็ ใช้เส้นทาง เกือบทุกวันก็ว่าได้นะครับในช่วงที่ แอดมินทำงานอยู่ใน เขตสาทรนะครับ วันนี้ได้ มีโอกาสมาเหมือนกับนั่งรถนะครับนั่งรถ รีวิวเส้นทาง ดูไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับในช่วง ของเรียกว่าที่ถ่ายคลิปอยู่นี้คือเดือนสิงหาคมนะครับนี่คือแยกถนนตกนะครับซ้ายมือไปถนนตก ขวามือไปเจริญกรุงนะครับตรงไปก็เป็นสะพานกรุงเทพข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ข้างบนเราก็สะพานกรุงเทพเช่นกันนะครับข้าม สร้างทีหลังนะครับ ข้ามเจ้าพระยาเหมือนกันมีทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับตรงช่วงนี้นะครับ บรรยากาศของ การเดินทางนะครับแต่ก่อน ผมนี่นั่งสาย17นะครับมาทำงานที่สาทรนะครับผ่าน ข้ามสะพานกรุงเทพทุกวันนะครับ แต่นี้ก็ออกมาหลายปีแล้วนะครับก็ได้ย้อนกลับไปดูบรรยากาศเก่าๆนะครับเก่าๆที่ตัวเองทำงานนะครับแต่ว่าถนนสะพานไม่ใช่เก่านะครับเพราะว่าเจริญขึ้นทุกวันนะครับ นี่คือบรรยากาศของ การเดินทางนะครับ ข้ามสะพานกรุงเทพเดี๋ยวมาชม วิวสวยๆนะครับก็บรรยากาศดีๆ ที่กรุงเทพครับ สะพานกรุงเทพนี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา
ความหวัง เล็กๆยังมีให้ใจชื่นบาน ก็กรุงเทพถนนคนเดินทางชีวิต ต้องสู้ ก็กรุงเทพความฝันยังคงอยู่ล้มแล้วลุกยืน
ตรงนี้คือแยกบุคโลนะครับรถจะชะลอนิดนึงถ้าลงจากสะพานมานะครับเราก็จะ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเจริญนครนะครับ นี่คือบรรยากาศของการเดินทางในวันนี้เราได้เห็น ถนนพระราม3แล้วก็ แยกถนนตกสะพานกรุงเทพนะครับแล้วก็มาแยกบุคโล นะครับ แล้วก็ ถนนเจริญนครที่เราจะเลี้ยว ซ้ายออกไปตรงนี้นะครับก็นี่นะครับถึง ออกไปทะลุพระประแดงได้นะครับเส้นนี้นะครับผม บรรยากาศของ การเดินทางในวันนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ